กองปราบ
กองปราบครับ
กองปราบ
วันนั้นผมเจอแล้ว ก็พุ่มกับ
เจ็บไหม
ครับ ครับ
ว่าไงแต่ว่าไง
ก็
หรือไม่ขึ้น
คุยได้อยู่มีอะไรนะ ว่ามานะเดี๋ยวนะ กา
แล้ว10คนนั้นอยู่ตอนนี้ออก
ผมก็บอกไม่มีไม่เห็นว่ามีหนังสือสั่งให้ออก
น่าจะออกแล้ว น่าจะออก คำสั่งน่าจะออกไปเมื่อวาน
แต่บางข่าวว่าลงเก้า
ทั้งชุดเหรอครับ
ตกลง10 คนหรือ9 คน
ไม่รู้กันนี่
10 คนอ้างว่าเอาตัวนี้ผูกกับ
เรื่อง ถ้าเขาไม่ปลดลงมาอะไรเงี้ยมันก็ยัง
หน้าที่เขารู้อยู่ก็อ้างว่าปั๊มหัวใจ
ใช่ไหม พอมันตัดมาแล้วนี่ไม่ว่าจะเป็นหมอ
เสื่อมเสียเสรีภาพ
ข่มขู่กรรโชกทรัพย์
แบบเนี้ยตายได้ไหมตายได้ แม้นั่งตายนอนตายมันมีท่าตายได้แต่ว่าเราไม่เห็นสภาพเราบอกเรายืนยันไม่ได้
แต่มันไม่มีสาเหตุ มันไม่มีสาเหตุการตายไง
แล้ว ปกติมันจะมีปมใช่ไหม เวลาเราผูกของตรงนี้มันก็ ทำให้